ไม่ได้แพ้นะเราชนะนะพี่
อืมก็ลดแล้ว
ชนะ rank Master ได้ยังงงเลยเรากับน้องเรายังถามว่า ชนะ rank Master กันได้ใช่ไหมเนี่ย
มันเมนอื่นหรือเปล่า
ฮะ
มันเมนตัวอื่นหรือเปล่า ไม่ใช่แบบ
มันเล่น top lane นะมันเล่น top lane อยู่นะ
อืม ออกมูนสโตนว่ะ เจอแน่ลาบาดอน <laughs> เออเจอกูเลยวันนี้
มันออกเวทมันถ้ามันเล่นเวทอะ Soraka มันฮิวแรง
เออฉันอยากรู้สึกว่ามันแบบอุ้ยมันจะแบบฮิวแบบปลุ๊บเพื่อนแบบงงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบเธอเลือดใกล้หมดอย่างเงี้ยแล้วก็ฉันก็กด W อ่ะฉันอยากรู้ว่ามันแบบอุ้ยจะเต็มหลอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบแอบตกใจอะไรอย่างเงี้ย
มันฮิวอ่าน skill ดิ skill มันฮิวตามอะไรตามพลังเวทใช่ปะล่ะ
อืม อืมใช่ตามพลังเวท
ใช่ปะ ใช่ใช่ W ถ้าฮิวมันก็ฮิวตามพลังเวทนี่แหละแต่มัน Soraka มันกิน mana เป็นไอ้นี่ไงเป็นมันไม่ได้กินเป็นแบบเป็นหน่วยๆมันกินบางทีมันกินมันมีท่าไหนที่กินเป็นเปอร์เซ็นต์ปะ
อะไรกินอะไรมานาเหรอ
เออ
อืม
หรือยูมี่นะที่เป็นยูมี่กินเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าไอสตาร์กา
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ส่วนใหญ่จะกินเป็นหน่วย70 70 40อะไรอย่างเงี้ย
วีวีเมื่อวานเราเจอเอ็กโคออกคอมสตาติกทีฟอะ
คืออะไรวะอ๋อไอ้ดาบช็อตเหรอ
ใช่ มันสตาร์ท
อ้าวว่าไงกระเท ย
เล่นกันไหม
เล่นแต่ขออาบน้ำขอเคลียร์ตัวก่อนนะ
อยู่กาบ่ายอ่ะ
ในกระป๋อง
ไหนวะไอ้เหี้ยมันมีสองอัน ถึง30 มิถุนา ไม่ถ้าได้แบบพวกค่าไอโรงเรียนก็ดี แต่มันจะเสียแค่ค่าหอ ไม่เสียหรอมั้ง
ว้ายมีคนมามีคนมาอี
ไอ้นี่ไงทันโดมันจะมาแล้วไงมันก็เลยกล้าบวกแล้ว
อืมมุสายกันไปแล้วค่ะหนู
อ่ามีของไปเลย
เมื่อกี้ป่ามันจะมาไงมันก็เลยกล้าบวกเห็นปะ
เออมันรอ
แล้วสภาพเป็นยังไงอะพอมันกล้าบวกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม มันรอใบอยู่
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ก็คือไม่ต้องสมัครทุกอันอ่ะไม่สมัครไปเลยแม่ง รับคะแนนไอ้ที่รับหนึ่งใช่ไหมหนึ่งอัตราใช่ไหม สมัครแม่งหมดเลย ดูก่อน
มันเดินไปเดินมามันก็เลยใช้ skill ไม่โดนอ่ะ
อืม
เกือบละ โอ้ฉันกลับก่อนนะคันเด้นลงมา ไม่ว่าตรงนี้
ทำงานทะเบียนก็ดี ส่งเอกสาร เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป
เลนอื่นบ่ไหวเด้อ
อืม
นี่ว่าตรงนี้หนึ่ง
มันคงไม่ tele มาหรอกอ๋อไม่มี tele เลย โอ้โหแรงเกิน โยล่า
อุ้ยนิดเดียว เดี๋ยวขอทาน้ำมันดีกว่า ว้าย
โอ้ย ตัวนี้มีวอร์ด
ตามเลย พี่แกนไปแล้วนะ โอ้ยมันกดอันนี้ทอนเอ็กซอร์ฉัน อีดอก แรงมาก
วิทยาศาสตร์การบัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเอา ก็คือคณะไอ้เหี้ย ง่ายๆคือคณะแหละอืมพิมพ์ให้ยาก
อืม กระเทยงงเนี่ย
อืม ยังไม่ได้เรียนนานสัตว์พิมพ์ชื่อแผนกตัวเองไม่ถูกไหมเนี่ย
อ๋อ
โง่ๆไปเลย
แบบ
วีวีไม่ต้องไปสนใจคนฮิวคนอื่นฮิวเราดีกว่าคุ้มสุด
เออเออเออ แล้วจะถามเพื่อนแม่ง ไม่ตอบเดี๋ยวย้ายโรงเรียนหนีกูตอนแรกนึกว่าจบแล้วนะว้ายมันมาอีเหี้ยนี่มาอ๋อลูกกูออกไป
อืม
เปิดไข่ได้อีเหี้ย มันขำอะ เอา ว้าย
เราไม่ได้มังกร เราไม่ได้มังกรอ่ะวีวี
แต่เราได้คิวอีดอก โอ้ยฝันหนูจะเป็นจริงนะครับพี่
อาจารย์พอดีเลยอาจารย์โพสต์พอดีเจอพอดี
ฝันหนูจะเป็นจริง
คนอื่นไม่เล่นเล่นไม่เก่งหรอกกันเหรอ เราคิวได้อยู่คนเดียวทั้งทีม ดูดิ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ โอ้ยฝันจะได้เป็นจริงแล้วล่อน <laughs> เยโซลกะเบใจลาบาดอนอีดอก เยี่ยมาก
วีวีเห็นป่ะวีวีฮิวให้เราวีวีแทบจะเป็นอมตะถ้ามันไม่ได้สนใจวีวีเลยมันสนใจเราเห็นปะ
โอ้ อยู่อะไรมันจะยิงฉันเดี๋ยวคุณบอมออกมาละเจอแน่
มันสนใจเรา มันไม่ได้สนใจวีวีเลยนะชอบช็อตเมื่อกี้อ่ะ พอมันเห็นว่าเราแรงปุ๊บมันเลิกสนใจวีวีแล้วนะ
เออ ใช่มันลามังกรทุกคนก็น้ำตาตกในหมดแหละมังกรอะไรอะพี่จ๊ะ มังกรลม
มังกรน้ำ
มังกรน้ำเหรอเออชิบหายแล้ว โอ้ย เลดอะโอ้ยขอเลดได้ไหม อยากได้ อ่าโอเค
เดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือนไอเวิร์ดแล้วหรอไอ
ใช่ใช่มันปรับแล้ว
มัน ดีเนาะ
โอ้ยมาทำอะไรลูกสมุนกู อ่ะใบให้ละเออเลอค่าสุดๆนี่แหละเมใจโซลกะเจอกูแน่
โอ้ย แต่ตอนนั้นกูบอกหันไปเมื่อกี้เจอเวก้าเข้าไป <laughs> มันหนีเลยอ่ะเมื่อกี้เจอพอไปเจอเวก้าเห็นปะ
ช้าโอ้ยฉันไม่มีเอ็กซอร์บอลลอนว่าไหวปะอ่ะฟิวล่าหนีไปแล้ว โอ้แต่ฉันฮิวจะเต็มเลยนะ ออกวอลหมอกก็แหละ
ไอวีวีออกไอ้นี่ดิเอาไอเนี่ยวอร์มอกอ่ะ
อืมใช่จะออกวอลหมอกแล้วฉันก็จะออกคาถาน้ำด้วยเพื่อนจะได้คูลดาวน์ไวๆเจอเลยค่ะ
เราจะออกอะไรดีวะมันไปวิ่งเล่นอะไรกันตรงนั้นอะ
ดวง ดวงออกสัญญาดีวะ
เอาใคร แต่ต้องมีวอร์มอกชิ้นหนึ่งนะถ้าไม่งั้นวีวีเลื่อนน้อยไป
โอ้ ฉันได้สแต็กจากเมใจเลือดมา101นะอีดอก เลียมา
แค่101มันไม่พอดิ
อืม บิวนี้ดีนะ อ่า ใช
เดี๋ยว่หาอะไรที่เพื่อนเพิ่มพลัง
มันร้ายกาจ
ที่เพิ่มเลือดเราก่อนเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน เลือดมีอยู่แค่2,200น่าจะไม่รอดเหมือนกันไปหน้า
โอ้อ๋อตกใจ ยอริแพทนี้เป็นไงอ่ะอ๋ออันนี้ฉัน
เกลียด
ไม่รู้อะอันนี้นางน่าจะเจอตัวแพ้ทางเหรอมั้ง ยอริก
ไม่นะ
หรือว่าสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โย โยโยบางคนมันฆ่าฟิโอล่าได้นะ
เออใช่แต่ฟิลล่ามันฆ่าฉันเนี่ยเดี๋ยวกูไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ ของกูมันเหลือเกินตอนเนี้ย คิดได้ โอ้ย
เอ้ยดูมัน
ระวังเฮ้ยตอนระวังนะเดี๋ยวเป็นคนนั้นคนเดียวอะ เอ้าอ่ะอืม
อ่ะถ้ากลับมาแชนตีไปแล้ว
โอ้ยเลือดฉันเลือดเกินนะ อีเลือดจะเต็มละอ๋อแล้วมังกรน้ำสองตัวนี่หว่าไม่แปลกหรอก ฉันจะหิว
วิ มันฟิโอล่ามันจ้องจะเอาเราคนเดียวอะดิ
ฮะ เออเธออย่าไปเดินเข้ามุมที่แบบอยู่คนเดียวนะผิดนะจ๊ะ ฉันช่วยไม่ทันโอ้ยมันมาแล้วเหี้ยมันใครเนี่ย ช่วยกูด้วย เออเออเอาอีกเอาอีกเออ เออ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  เออเออเออ โอ้โหสโลก้าเธอฮิวแรงมาก เอาอีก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  เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก เออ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  มีใจช่ำวะ
โอเคตายก่อนละรอบนึงแล้ว
เออ
<laughs> ล้างแค้นคืนได้ละ
เออเออ
ล้างแค้นคืนได้แล้ว เราตีทีละ700อ่ะตี auto อ่ะ
เออพอแล้วโดดเข้าไปทำเชี่ยตรงนั้น เฮีย โอ้ยังไม่ได้วอร์มอกเลยอะ
มัน ทีมมันอะบอกตามตรงถ้าฆ่าเราได้อะ
ดีจ้าขวัญ
ชนะ fight อะชนะทุก fight อะบอกตามตรง
เลิศนะเกิดปุ๊บกินเหล้าฉลองปีใหม่ได้เลยเออ ไม่ชอบกินเหล้าอ่ะดิแต่เพื่อนนะกินสนั่นเนี่ย
เราตอนปีใหม่เราไม่ค่อยกินเหล้าเราชอบไปกินหมูกระทะมากกว่า
ฉันหรอฉันชอบอยู่บ้าน ชอบเล่นเกมกับเพื่อนเลย ดูซิฮิวโซลกะฮิวเท่าไหร่
เราไม่ค่อย เราไม่ค่อยได้กินเหล้าเท่าไหร่แต่เจนิวอ่ะกินทุกเทศกาลแล้วก็กินบ่อยด้วย
เอออู้ อู้ฮิว อู้ฮิว60,000เออเออเออเลิศเลิศ